พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Ploy and Pete Family ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้าบุญคาเฟ่
เราอยู่กันที่ป้าบุญคาเฟ่นะ
มารออาหารเต็มแล้ว แล้วคอยแกล้งปลามามันรออาหารแล้ว
อ้าวเรามีอาหารปลาเราซื้ออาหารปลามาเดี๋ยวเราให้อาหารปลา
เปิดไม่ออก
ในที่สุดเราก็ได้นั่งนะคะ มาคราวที่แล้วเราไม่ได้นั่งค่ะ คนเยอะมาก คิวเยอะมากๆเลยค่ะ
อ้าวคราวนี้เราได้นั่งนะ เพราะว่า คนน้อยเรามาวันธรรมดาแล้วครับปลาคาร์ฟเต็มไปเลย
วันนี้วัน วันนี้วันพุธ
อากาศร้อนนะคะ แต่ที่นี่เย็นสบายลมโกรกค่ะ
ใช่
โอเค เราให้อาหารปลากันดีกว่า
ตายกองกระต่าย
ตอนนี้เรากำลังให้อาหารปลากันนะเพราะว่าตรงที่นั่งกินข้าวเราเรานั่งใกล้
น้ำ
ปลาคาร์ฟเลยเอาอันนี้ปลาอะไรอะตัวใหญ่มากใครรู้บ้างคะเนี่ยปลาอะไรอะคะ
ๆปลาคาร์ฟด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาดุกเผือกเหรอ
ปลาดุกเผือกนะ
ปลาคาร์ฟเผือกเปล่า
เพื่อนๆคนไหนรู้บ้าง ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่ๆขาวๆนี่ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ถ้าใครรู้อยากรู้จังเลยเนี่ย
แม่บอกกันหนูอยู่แล้วนี่
แม่ไม่รู้ว่าปลาดุกเผือก
ระวังนะลูกเพราะว่าเรานั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นเข้าเราต้องให้ไกลๆ ถ้าโยนไกลๆเขาก็จะมาเยอะเลยนะ
นี่ดูแม่นี่โยนไปอย่างนี้
อ้าวโห
นี่อย่างนี้ปุ้ง
โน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 เรียงกัน
ให้มันมากเยอะมาก
อืม
อุ๊ยตัวนี้สีสวย
โอ้โหพี่บอย โอ้โห
อุ้ยตัวใดสีสวยเป็น
ปลาที่เนี่ยอ้วน
อุ้ย
เฮ้ย
คนให้อาหารทั้งวัน
ไม้ปลาสีดำไม่เหมือนปลาเราเพราะปลาตัวสีดำปลาตัวสีดำตัวตัวสีดำคือตัวอะไรกับตัวสีฟ้ากับ
ปลาเราก็อ้วน อ้วนกว่าอีกอะ มันมีหลายสีลูกอะครับ
ปลาคาร์ฟหลายสีนะ
ปลาบูทองหรือเปล่า
มาบุกทองให้ด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอออ่าไปไกลๆเลยนะ เย้ ทิ้งให้ไกลๆเลยจะได้ไปไกลๆตอนนี้น้ำกระเด็นแล้ว
อืมกระเด็นโดนตามชีวิตเอาไป
เดี๋ยวพ่อนะจะถ่ายใต้มุมนะครับใต้น้ำนะครับมุมใต้น้ำเดี๋ยวให้อาหารปลานะ
เอา ห้องจะตกไหมไหมอ่ะ
ไม่ตกครับไม่ตกไม่ตกอ้าวอ้าวให้อาหารปลาแล้ว
เยอะ โอเค โอเค เป็นยังไงบ้างทุกคน
โอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไงมุมใต้น้ำให้อาหารปลาคาร์ฟ
มันมาก
ปลามันนึกว่าอาหารมันกินกล้องใหญ่เลย
ที่นี่เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ปลามันกินกล้อง
พี่ตกใจเลย แต่พี่พลอยขำชอบใจ
แรงใจหนูเต็มหมดเลยอ่ะ
สงสารแต่แม่ปลา
แรงใจหนูเต็มหมดเลย ยิงให้ไกลไกลที่สุด ปลาหนีออกไปตรงนั้น โอ้แม่ตัวใหญ่อ้าปากหวอเลยน่ะ
อืม อ้าวตัวใหญ่อ้าปากหวอ
หัวขอซ้ายขอซ้าย
โอ้มันเยอะจริงๆนะ
ได้ ทำไมตัวมันเหรอ น้องพลอยตกใจเลย
อ่าฮะ
นี่ไปเลยไปไกลเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย ไปมาเลยแม่
โอ้พลอยพลอย
ทำไมเราต้องทำไมเราต้องนั่งพักตรงนี้ด้วยอ่ะเราถึงไม่ยอม ตรงนู้นปลามันก็ไปตาม
เราไปตรงไหนปลาก็ไปตามลูกเพราะว่าเรามีแม่เหล็กดึงดูดปลานะ
ให้อา ใช้เหล็กอันนี้
ใช่ใช่ ไหนแม่เหล็กกันไหน
นี่
โอ้โห
เออพอพอโยนนั่นพอโยนเข้าปากปลา
โยนเข้าปากปลาเลยเหรอ
อืม
อ่ะพีทโยนให้เข้าปากปลาสิครับ
ไป
โอ้ย
น้ำตกกระเป๋าได้
กระเด็นเนี่ยกระเด็นโยนไปไกลๆลูกคนอื่นเขาโยนไปไกล
พีทพีทต้องโยนไกลๆอ่าฮะ
ช่วย โอ้ เอ้ย เอ้ยเออทำไมเนี่ยไม่ต้องใจจะจบ
อุ้ยพี่พาย พี่พาย
น้องพลอยทำอะไรลงไปเนี่ย
พี่พาย พี่พายพี่พายทำอะไรลงไปเนี่ย
ๆไม่ไหวแล้ว
แม่ต่อไปคนหนึ่งแล้ว
ยืนไหมลูกยืน
ไอ้บอกไปแล้วเหรอ อ้าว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  เดี๋ยวมุม มุม
ยะ
ใต้น้ำอีกมุมใต้น้ำครับมุมใต้น้ำ โอ้โหโอ้โหกัดกล้องเลยครับ โอ้
โอ้ยพ่อพ่ออยู่ในหัวแม่ แต่เจ๊ทุกคนเห็นปลาตัวใหญ่ไหมปลาแม่ตะเกียหนูทำหนูลอยบนหัวปลาน่ะ
ถ่ายดิเดี๋ยวยืนถ่ายดิตรงนี้เต็มเลย
คือมุมกว้างนะ ร้านอาหารฝั่งโน้นก็มีฝั่งโน้นจะเป็นกระต๊อบเหมือนกันแล้วก็มีที่นั่งนะครับนี่ก็เป็นกระต๊อบ
นั่งชิลมาก
อืม โอ้โหตัวเหลือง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 
ใครเอา
นี่ตัวใหญ่มากเลย
ใครเอาใครเอา
พลอย พลอย
ไปพ่อเก๋ที่แจ้งปลา
อ่ะพี่แกล้งปลาเหรอครับ
แม่ก็เดียวได้เอาหัวมาจุ่มมา
พลอย
อย่าเอาขวดไปจูบนะครับเขากินขวดไม่ได้นะ
อ๋ออันนี้ไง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 
<laughs>
นี่อ่ะอันนี้อาหารจริง อาหารจริง
ว้า
เอาหัวตาไปไกลๆเลย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
หมดแล้ว
เฮ้ยระวังตกนะอุ้ยมีเต่ามีเต่า
ไหน
นี่แน่แน่นะ พี่จะจับจะจับ
เฮ้ยเต่า
จะจับ เดี๋ยวเขากัด
เต่า
เนี่ยแน่แน่
สภาพน้ำ
สภาพน้ำระวังเขากัดนะ
อุ้ยเขากัดเราไม่ปล่อยนะลูก
เออเขากัดไม่ปล่อยลูก
ต้องโดนฟ้าผ่า
ใช่ โอ้โหเต่าโผล่มาได้ไง
จะข้ามน้ำ
อ้าวตะภาพน้ำ
ดูจากหน้าหน้าดูจากจมูกจมูก
โอ้ยอยาก
อ้าวตะภาพน้ำมาอีกแล้วนะข้างหน้าสุดเลย
ช่วย
โอ้คราวนี้
ช่วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชูคอ
ต้องพาน้ำ
หนูไล่ยังไงมันก็ไม่ไปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวแม่จะให้
มันไม่ไปหรอกลูก
เออเก๋เก๋จะให้อาหารตะภาพน้ำแล้ว
เก๋ เก๋
อ้าวแม่บอกให้อาหารตะภาพน้ำ
เก๋
นี่จะไปแล้วโอ๊ยบ้าฉันจะ
โอ้โห
ตะภาพน้ำไม่ทัน
พาน้ำทำไม
โดนแย่งเลยเอาเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดน้อยสองตัวมาแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
ออกไปตรงนี้มันไม่มีอาหารนะออกไปออกไปออกไป
ไปแล้วไปแล้ว
พ่อหนูไล่ออกไปออกไปตรงนี้ไม่มีอาหารออกไปออกไป
กินไล่แล้วไม่ให้กินแล้ว
อ้าวตะภาพน้ำอยู่นี่แม่ยังอยู่ข้างหน้าสุดอยู่เลย
โอ้โห
พลอยมา
เนี่ยตะภาพน้ำเนี่ย
อ้าวเมนูอาหารเรามาแล้วนะพี่พลอยจะกินอะไรครับเนี่ย
พี่พลอยชอบมาก
เอ๊ทอดมันกุ้งนะ
มันคืออะไร
เอาชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
มันคืออะไรหนูรู้ไหมเนี่ยเมนูเนี้ย
ส่วนนี้ของน้องพีท
ได้แล้ว
ทอดมันกุ้ง
พี่ชอบเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟอันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้ส้มตำแม่ป๋อ
ส่วนนี้ของน้องพลอย
ไหนทอดมันกุ้งใช่ไหม
พีทเดี๋ยวพีทจะลงไปใน
พี่ด้วยปลามากินปลาจากอัน
เดี๋ยวพีทจะลงไปใน จะลงไปว่ายน้ำกับปลาคาร์ฟละ
คนนั้นไม่สนใจเลยครับ
ปลามากินปลามาจากกล่องเนี้ยพีทแจ้งขวด
พีทน้อยจะ
แกง
พีท
ลงไปกับ
ปลา
เอาขวดแกล้งปลา
ปลาคาร์ฟ
นี่ไงปลาเผือกมันก็มากินอาหาร
ครับ อ่าเขามาเยี่ยมนะ
พ่อคือต้องใส่มงกุฎ
หน้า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 สีดำสีดำ
นี่ไงเป็ดคู่
อ่าเอาเฟรนช์ฟรายเขากินหน่อยได้ไหม
เป็นไฟเหรอ
เขาไม่กินเขาไม่กิน
เขาไม่กินเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ไปแล้วเป็ดมงกุฎ
มันเกิดเกิดตรงนี้
แล้วเป็ดตาบอรี่
เออเขาลืมหาหน่อย
พี่พลอยเป็ดมงกุฎไปแล้วเหรอ ได้เวลาไอศครีมพี่พลอยชื่นใจ
เป็ดดำแย่งเป็ดดำแย่งข้าวเหนียวพี่ไปหมดเลย
นี่เป็ดดำอยู่นี่
<laughs> เป็ดดำชอบกินข้าวเหนียว
ยังไม่ไปอีกเนี่ย
อ่ะเอาพลอยเอาข้าวเหนียวให้น้องสิ
สงสัยเขาจะมาจากภาคอีสานนะกินข้าวเหนียว
นี่อ่ะข้าวเหนียว
ใช่ไหมพลอย
ไม่ยอมไปไหนเลยอยู่แต่พลอยอยู่แต่กับพลอยนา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 กับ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 
เขามาจากภาคอีสานเหมือนพวกเราเลย เนี่ยของพี่พลอยเป็น
ปีโป้
ปีโป้อ่ะ เด็กคนนี้
ปีโป
เขี
้
ชาเขียวยัง
ยว
ปีโป้
จะปีโป้ เขียวเขียวอย่างเงี้ยมันเป็นชาเขียวนะไม่ใช่ปีโป้
เอาพลอยให้น้องเป็ดดำอีกนิดนึงนะ
แม่ปอยยังมีน้ำใจอีกนะ
เออเออเป็ดดำเป็ดดำ
แม่ปอยอยากให้มันไป
เออเฮ้ยเป็ดขาวหลับอ่ะ
โว้ บอกน้องหมดแล้ว
เป็นขาหลับ
เป็ดขาวหลับ
เป็ดขาวหลับ
หลับแบบน่ารักอะ
แอบหลับอ่ะ
เชิญลูก เป็นเท้าจนแล้วเป็ดดำยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตั้งหน้าอยู่เลย
เสียงดังเสียงดังอ่ะ
เอาพลอยเอาให้น้องเป็ดดำ
เรายังไม่กินเลยเหรอ
งำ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 
พี่ระวังพี่ระวังเป็ดดำกินนิ้วนะ
อะไรนะครับ
อย่าบอกนะว่า เป็ดดำกินจุก
อ๋อไม่บอกหรอก
พ่อเก๋
ครับ
เป็ดดำเห็นน้ำพลอยกินไอติมไม่ขอกินด้วย
จะหมดละ กินข้าวด้วยลูกเป็ดดำกินจะ
<laughs> เขานึกว่าเขาเหนียวแน่เลยอ่ะเขาชอบกินข้าวเหนียวอ่ะ
เป็ดดำอ่ะ จะหมดแล้วเนี่ย
แต่ว่ารสปีโป้จริงๆนะ
ครับ
พลอยพลอยลองเอาผักให้เป็ดดำกินดิเป็ดดำกินไหม
เนี่ยพ่อจะถ่ายเป็ดใต้น้ำนะ
เห็นแต่ปลา
เต่าใต้น้ำ สภาพใต้น้ำ หลบแล้วหลบแล้ว
พ่อ
โน่นเป็ด
ระวังเห็นปลาตัวใหญ่ช่วยน้อง ช่วยน้องช่วยช่วยน้องตางแตเนาะ
น้องอะไรนะครับ
น้องตังแต ตัวใหญ่กินกล้องมาว่าชื่อว่าน้องตังแต
เหรอตั้งชื่อให้เมื่อกี้เลยเหรอ
ระวังนะ นานแล้ว
ตามแล้วเหรอครับ
ส่วนตัวสีขาวชื่อว่า น้องอะไรดีนะเอ๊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 ะ
น้องอื้อ
แต่ที่หมายเดียวก่อนชื่อว่า ส่วนตัวอุ้ยเอ้ย
โอ้โหต้นมะพร้าวมีไอ ต้นมะพร้าวมันจะมีไอฝนนะ
ไหนไหนเนาะ
มาเราเดินลุยมา เราไปตรงนั้นกันลูกมา ใช่เนี่ยไอเต็มเลย ไปตรงโน้นกัน อ้าวตรงนี้จะมีหุ่นเหล็กด้วยนะ มีด้านหลังนะครับ อ๋อเดี๋ยวฮักยักษ์เขียว เดี๋ยวฮักยักษ์เขียวแล้วไปไป เดี๋ยวฮักยักษ์เขียว
มันร้อนมากเลยจะขอนั่งเธอด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ
พ่อหนูรู้ว่าเยอะ
เออ อ้าวตรงนี้มีไก่งวงนะแม่ป๋อ โน่นโอ้โหไก่งวง
พ่อไก่งวงยาว
ไปไปไป
พ่อไก่งวง
เห็นแล้ว
ตัวอ้วนด้วย
ของไก่งวงครับ ไปเลยไปเลยพี่พลอย ไปวิ่งไป
นี่ไง
เหนื่อยแล้ววิ่งไม่ได้แล้วเหรอ
อืม ให้ผักเนอะ
ไม่มี
มันออกแล้วพ่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นไก่นะ
ไก่ออก
อ๋อมีไก่ออกด้วยเหรอ
พ่อลูกกระต่าย
เนี่ยกระโดดออกอ่ะ
ลูกกระต่ายลูกกระต่าย
น่าลูกกระต่าย
แต่พี่ ถ้าอะไรตัวเล็กๆพี่จะเรียกว่าจุกกระจุยจุ๋ย
เป็นก็จุ๋ยจุ๋ย
พี่เอามาจากจู
ไอ้ ไม่ได้ไม่ได้ลูก
ไม่ใช่ ใช่ ทำไมเอาชื่อมาจากเกิด
สวัสดีมาปีนข้างบนเลยเหรอ พาพี่พลอยพี่พลอยรูปรูปเขาได้ไหม พี่พลอยรูปหลังเขาได้ไหม ไม่กล้าลูก อ่า
พี่ก้าถ้าหนูกล้าหนูไปลูก
อ่า ไปลูบหลังเขาสิเบาๆเบาๆนะ <laughs>
ระวังจิกนะ
โอ้ยพี่กล้าครับ
ไปล้างมือ
เนี่ยเขาสองตัวนะ
ยิ้มด้วยเหรอ
อ่ะพี่พลอยลูบเบาๆลูบเบาๆลูกขนนิ่มเปล่า
ระวังเหยียบอึไก่นะ
เอา
เอาเดี๋ยวอื้อน่ะ
อ่ะขนนิ่มไหมครับขนนิ่มไหม นิ่มไหมครับ โอ้เขาเชื่องมากเลยนะไม่ไปไหนเลยอ่ะ <laughs> อ่าเขาก็จะมีนกหงส์หยกนะทางไปห้องน้ำนะ เนี่ยรังเขาทำรังอยู่เยอะแยะเลยอ่ะเขาน่าจะมีไข่นั่นน่ะ รังเขาอยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่ว่าฝนมันตกนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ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 เขากินเดี๋ยวหยด ปะเด็กๆปะ
นี่จะขยับเลยนะ พ่อสามตัว
นกแก้ว
พ่อสามตัว
สามตัวเหรอครับ
นี่ไง
ทำไมพ่อเห็นแค่สองอ่ะ
นี่ไงพ่อในบ้าน
นี่เขาเป็นคู่กันนะ
พ่อในบ้าน
<laughs> พี่บอยตาดีอยู่ในบ้าน โอ้อยู่ในบ้านอีกหนึ่งตัวนะ ตาดีมาก ตอนนี้เขาเป็นคู่กันนะพลอย ตอนนี้ก็จะเป็นโซนร่มรื่นนะ ที่ห่างจากที่กินข้าวนิดนึงนะครับก็จะมีปลาคาร์ฟเยอะเหมือนเดิม นะครับ ก่อนที่เราจะกินอาหารเสร็จเราก็มา ให้อาหารปลาตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปกัน สวยงาม โอ้ ดูสิครับดู อ้าวพีทจะปิดไอ อยู่ที่ไหนก็ชอบปิดไอนะน้องพีทนะ พีทครับ พีทไม่เห็นหน้าเลย
ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ปลาคาร์ฟตัวนี้น่าจะอายุมากกว่าตัวสูงที่อยู่ตรงใกล้ๆ
ระวังนะครับระวังนะครับ ระวังปลาชนก้อนหินล้มนะ เนี่ย
ปลามันตัวเล็กมันชนไม่ได้หรอกนะ
มันชนไม่ได้เหรอครับพีท พีทระวังนะระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวตกนะครับ โอ้โหเยอะแยะเลย
มันมีมันตัวกุ้งแขกเลย
มันกลัวเหรอครับ
ไปเลย
โอ้โห
เมื่อกี้พ่อเก๋จะโดนปลาลุมนะ
ครับ
ไป ไป
อ้าวเด็กๆวันนี้สนุกกันไหม อ้าวสำหรับวันนี้นะครับ
ยังไม่จบยังยังเหลืออีก
อ่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย อ้าวปลามันมากินพ่อแล้ว เนี่ยนะครับ